สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 24 เดือน 3 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของนาเกิลมันน์ส่อเด้งบาเยิร์นหงส์พร้อมเปย์เบลลิงแฮมและเรื่องของเซาธ์เกตเรียกแม็กไกวร์ติดทีมชาติพร้อมแล้วไปฟังครับ นาเกิลมันน์ส่อเด้งบาเยิร์น บาเยิร์นมิวนิกเตรียมที่จะประกาศปลดยูเนียนนาเกิลมันน์พ้นตำแหน่งกุนซือเร็วๆนี้ โดยโรมาโน่นักข่าวชื่อดังได้รายงานว่าเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวในวงในของบาเยิร์นเรียบร้อย และน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ และโทมัส ตุเคิลเป็นตัวเต็งคุมต่อได้รับตอบข้อเสนอเรียบร้อย โดยทางนาเกิลมันน์ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ถ้าหากถูกปลดจะไปไหนโดยเผยไว้ว่า ผมสนใจการย้ายมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีก แต่ต้องเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น เมื่อเยอร์เกน คล็อปป์โบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ในปี 2024 ผมมั่นใจว่าผมสามารถสานต่องานและต่อยอดความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะว่าบาเยิร์นหรือลิเวอร์พูลมีสไตล์การเล่นค่อนข้างคล้ายกัน ผมจึงไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรมาก หงส์พร้อมเปย์เบลลิงแฮม ลิเวอร์พูลยังมีเจตนาต้องการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮม โดยยื่นข้อเสนอไป 110 ล้านยูโรหรือประมาณ 97 ล้านปอนด์ให้ทีมดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดพิจารณา แต่ทางดอร์ทมุนด์ตั้งไว้ 150 ล้านยูโร และที่ผ่านมาเบลลิงแฮมมีข่าวกับทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ หรือแม้แต่เชลซีที่โยงเข้ามาหาด้วยก็ตาม แต่ทางทีมของดอร์ทมุนด์จะไม่รีบร้อนตัดสินใจในเรื่องนี้ และคอยคุยอนาคตกับเบลลิงแฮมหลังจบฤดูกาลนี้อีกครั้งก่อนจะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป เซาธ์เกตเรียกแม็กไกวร์ติดทีมชาติ มีประเด็นให้พูดถึงกันอีกครั้งในการติดทีมชาติของแฮร์รี่แม็กไกวร์รอบนี้ โดยเกเรน เซาธ์เกตเป็นคนดึงตัวมาเลย โดยทางพอส พาร์เกอร์ อดีตกองหลังทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาวิจารณ์ว่าไม่ให้ความเคารพต่อเอริกเทนฮากกุนซือของผีแดงเลย โดยพอส พาร์เกอร์ได้ให้ความคิดเห็นอย่างดุเดือดกรณีไม่ให้ความเคารพต่อเทนฮากที่ยังดันทุรังเรียกตัวแม็กไกวร์ไปรับใช้ชาติทั้งๆที่เขาแทบไม่ได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดเลย โดยเผยไว้ว่าผมคิดว่าเกเรต เซาธ์เกตไม่มีความเคารพต่อเอริกเทนฮากที่เลือกแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปติดทีมชาติ เทนฮากทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ดีพอสำหรับแมนยู ดังนั้นเขาจะดีพอต่อการเล่นให้ทีมชาติได้อย่างไร เขาไม่ควรถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติใช่ เขาทำได้โอเคสำหรับอังกฤษ แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นไปได้ดี คุณต้องการเกมที่ได้ลงสนาม และมันเป็นสิ่งที่ได้ตัดสินว่าคุณควรได้อยู่ทีมชาติหรือเปล่า พอส พาร์เกอร์กล่าว ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ